สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนิกกี้สตอรี่ค่ะ มาเร็วเร็วเร็ว คอยพี่นิกเหรอ นิกไปหนัก โอ้โห พี่นิกไปหนักเบากับพี่น็อตนะคะ เอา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  อาการเป็นไงครับ อาการเป็นไงคะ โอ้โหร้องเรียกพี่พิมพ์เหรอลูก ไปพี่พิมพ์เข้าแล้วนะไปเร็ว ไปเร็วเข้าไปกับพิมพ์ไป ไปเร็วเดี๋ยวไปรดน้ำต้นไม้ก่อนเร็วๆลูกไปเร็ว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  ไปหนูฟิล์มเรียกแล้วไปเร็วๆ ฟิล์มเรียกแล้วค่ะไปเร็ว พี่ฟิล์มเรียกแล้วค่ะไปเร็วๆเข้าบ้านเร็วๆ ดูค่ะเดินสำรวจทั่วซอยเลยค่ะ ไป คอยพี่นิกในบ้านไปเร็วๆ ไปเร็วๆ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  ไปคอยพี่นิกในบ้านไปเร็วไป เอาเร็วๆมาไป พี่นิกไปหนักเบากับพี่น็อตอยู่ลูกไป ไปแล้วไปแล้ววิ่งอุยอายอุยอายแล้วค่ะ ไปแล้วไปแล้ว เดี๋ยวอีก ไม่เข้าอีก ได้ยินเสียงรถพี่น็อตแล้วใช่ไหม ได้ยินเสียงพี่น็อตแล้ว ค่ะ ค่ะน้องลายค่ะ พี่ครับ พี่ครับลูก ว้า ไปหนักมาเบามาแล้วนะคะสบายตัวแล้วอ่ะนั่งคอยลูกโอ้เก่งจังเลยวันนี้จะได้กินอะไรนะ วันนี้จะได้กินอะไรนะ โอเค นอนคอยนอนคอย หวายหาวแล้วพร้อมนอนแล้วเหรอลูก พร้อมนอนแล้วเหรอครับ ใครมา ใครมา มานี่มานี่มานี่เอาได้ยินเสียงแล้ว มานี่เร็วมานี่เร็ว โอ้พี่น็อตซื้ออะไรมาให้เนี่ย พี่น็อตซื้อนมมาให้น้อง ซื้อนมมาให้น้อง น้องอะไร อ่ะน้องอะไร อ่ะน้องอะไร อ่ะน้องอะไรน้องอะไรน้องอะไร ฟินเลยเหรอลูกดูพี่นิกนู่นน่ะ พี่นิกนอนนั่นน่ะ ขาลูก ไหนขอมือก่อนขอมือก่อน โอเคขอมือค่ะมาดูค่ะ FC ขอมือค่ะไหนขอมือใหม่ ขอมือก่อนเอา ให้รอบเดียวเหรอ <coughs> ให้รอบเดียวเหรอ ขอมือก่อนไหนขอมือขอมือ ขอมือค่ะ ขอมือหน่อยเออนิ่ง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  เก่งจังเลยขอมือก็ให้มือขอมือก็ให้มือ ขอมือก็ให้มือ ขอมือก็ให้มือ ปล่อยมือ ไม่จับแล้ว ไม่จับแล้ว ไม่จับแล้วอ่ะฮะ ไม่จับแล้ว <laughs> ไม่จับแล้วนะ โอเคนอนไม่จับแล้ว นอนเลย นอนคอยเก่งมาก เก่งมากเลยค่ะ สำรวจแล้วพี่นิกนะ อ้วนอ้วนอ้วน อ๋อ รู้ตัวว่าจะได้กินเนาะ เรียบร้อยเลยอ่ะโอเคท่าเดียวกันเลย ดูค่ะ FC ท่าเดียวกันเลยนะเนี่ย ไมโลไม่ต้องส่งเสียง ไม่เปิดพัดลม
ไปมานี่มา
ว้าวพี่ชิน็อตจะได้เอาอะไรให้น้องกินเนาะโอ้ยมีนมนะคะวันนี้ FC ไปเร็วๆน้องลายลูก
ไหนมานี่มา
ลายเร็วๆไปเร็วอ้าว ทำไมไม่ไปกินอ่ะ โอ้ดูพี่นิก เราต้องให้น้องลายก่อนไหมน้องลายจะไม่ทันนะนี่จะไม่ทันพี่นิกแล้วนะนี่ มาเร็วมาเร็วมานี่มา ลายมาเร็วๆลูกมา ดูค่ะพี่นิกโอ้โห วันนี้เป็นเมนูก่อนนอนนะคะ เป็นอาหารเม็ดกับนมนะคะ FC เดี๋ยวน้ำมาไว้ นั่นพี่นิกกินจะหมดแล้วค่ะ FC หมดแล้วนะคะนี่ โอ้โห ชอบกินนมนะคะ โอ้โห พี่นิกหมดแล้วนะคะแต่น้องลายกำลังจะหมดแล้วค่ะ โอ้โห กินเลยลูก หมดเลยค่ะ หมดแล้ว โอ้กินหมดแล้วพี่น็อตเทน้ำให้น้องด้วยครับ หมดแล้วเหรอลูก กินเลยเดี๋ยวพี่น็อตเทน้ำให้ลูก ดูพี่น็อตพี่นิกนะคะ กินอาหารเม็ดแล้วค่ะ เทน้ำให้น้อง กินเยอะๆเลยลูก FC ดูค่ะน้องลาย โอ้โหยอะไรมันจะสบายขนาดนี้ลูก นอนกินเลยค่ะ FC โอ้ย ถึงขั้นนอนกินแบบนี้เลยเหรอลูก ดูท่าค่ะ FC โอ้ยน้อง น้องยืนไม่ไหวเหรอลูก ฮะ น้องยืนไม่ไหวเหรอลูก ทำไมน้องได้นอนกินขนาดนั้นลูกหืม <laughs> FC ดูสิคะเนี่ย โอ้ย น้องหนักพุงหนูเหรอลูก หืม น้องเลยต้องนอนกินเลยเหรอลูกเหรอ <laughs> โอ้ย นอนกินเลยค่ะ มาพี่นิกมาเร็วๆ อิ่มแล้วน้องก็นอนเหมือนกันเหรอคะโอ้ยหาว หาวพร้อมนอนแล้วครับ แต่ดูน้องลายนะคะ <laughs> FC โอ้ย โอ้ย อันนี้น้องก็พร้อมนอนเลยเหรอลูก หนูก็พร้อมนอนเหมือนกันเหรอครับลูก น้องก็พร้อมนอนเหมือนกันเหรอครับ เหรอครับพี่นิกสุดหล่อ มองกล้องให้ FC ดูหน่อยเนอะว้าว มองกล้องให้ FC ดูหน่อยเร็วๆมองกล้องให้ FC ดูหน่อยเร็วๆอิ่มแล้วเหรอคะ น่ะ มาปีนแล้ว อิ่มแล้วเหรอคะ นอนกินเลยเนาะ โอ้ยลุมไปแล้ว มันลุมพี่ปล่อยแล้ว โอ้ยโอ้ยรัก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 ทั้งสองเลยครับ รักทั้งสองเลยครับ รักครับรักอยู่ โอ้โหมาปีนแล้ว รักอยู่ โอ้ยอะไรนี่ฮะ รักอยู่ครับ รักอยู่ โอ้ยดูค่ะ FC มาอ้อนพี่ปอยแล้ว รักอยู่ลูกรักอยู่ โอ้รักพี่นิกจังเลย รักพี่นิกจังเลยครับ รักพี่นิกจังเลยครับเอานอนลงลูกนอนลงนอนลงอ่ะนอนลง นอนลงเร็วๆอ่ะ หนูจะทำอะไรอ่ะ ดูน้องลายทีนี้นอน โอ้ขึ้นมานอนเลยเนาะอิ่มแล้วขึ้นมานอนเลยเนาะ อ่ะนอนลงโอ้อ่ะลูบให้ลูบให้ ลูบให้ค่ะ รักจังเลยรักจังเลยอ่ะลูบน้องลายอ่ะลูบน้องลายอ่ะลูบน้องลายโอ้ยมันเขี้ยวมันเขี้ยวน้องลาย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  โอ้ย คนอะไรเนาะ คนอะไรเนาะดูค่ะ FC เนี่ย พร้อมนอนนะคะเนี่ยหาวแล้วค่ะเมื่อกี้เนี่ย หาวแล้ว ค่ะ ให้ไปลูบพี่นิกก่อนนะ เดี๋ยวค่อยลูบหนูนะ โอเคไหมคะ โอเคค่ะ น่ะดูเขาเขี่ยมือไปค่ะ ให้ไปลูบพี่นิกก่อนลูก เห็นพี่นิกเขาจะนอนแล้วนะคะ FC ผมนอนนะคะ ผมง่วงนะครับ FC ผมง่วงครับเอานอนนอนนอน น้องไมโลได้ยินเสียงน้องไมโล นู่นไมโลอยู่นู่น เห็นไหมคะ อยู่ขอบประตู น้องลูกน้อง น้อง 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 ไม่เอาครับไมโลไม่เอาลูก นี่ค่ะ ค่ะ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  พร้อมนอนแล้วนะลูกนะ นอนเลยนะทีนี้นะ โอเค นอนเลยทีนี้ เปิดพัดลมให้ด้วยนะคะ พี่พลอยเปิดพัดลมไว้ให้แล้ว นะ อาหารเม็ดกับนมพร้อมเรียบร้อยกินแล้วนะคะ ตอนนี้พร้อมนอนแล้วค่ะ ดูค่ะ เขาอิ่มเขาสบายตัวแล้วนะคะ ไปหนักเบามาก็เรียบร้อยค่ะ พี่น็อตพาไปแล้ว ตอนนี้ก็เข้ามาอยู่ในบ้าน กินอาหารเม็ดกินนมเรียบร้อยนะคะ เรียบร้อยนะครับ เตรียมตัวนอนแล้วนะคะ FC เตรียมตัวนอนแล้วนะคะ นอนแล้วนะนี่นอนแล้วนะ ผมจะไปนอนก่อนนะครับ FC ผมง่วงนอนแล้วครับผมไปนอนก่อนนะครับหลับตาเลยลูกหลับตาหลับตาเลยลูก สำหรับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะ FC ฝากกดไลค์กดติดตาม กดแชร์กดคอมเมนต์ช่อง Nikki Story ด้วยนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ ให้น้องๆนอนก่อนนะคะ FC ฝันดีราตรีสวัสดิ์ค่ะ